สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันเช่นเคยกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ๆ1องค์300 บาท 2 องค์500 บาทจ้ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ๆ0849158065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจนะคะพี่ๆสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสะดวกเป็นปลายทางนะคะพี่ๆโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะ เรามาดูแบ่งปันยามเย็นหมายเลขที่1นะคะพี่ขาเป็นพระสังกระจายเนื้อเมฆพัดค่ะพี่ พระสังกระจายเนื้อเมฆพัดนะคะพี่จ๋าอันนี้เป็นแบ่งปันยามเย็นพบกันที่5โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่ขาช่วง5โมงเย็นเลิกจากงานไร่งานนางานสวนนะคะพี่งานประจำนั่งพักผ่อนชมแม่บ้านเพลินๆนะคะพี่จ๋านี่เป็นหมายเลขที่1ค่ะพี่เป็นพระสังกระจายเนื้อเมฆพัดเก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่นะเก่าสวยไปเลยค่ะ หมายเลขที่2นะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จค่ะพี่สมเด็จหลังยันหลวงปู่มหาศิลานะคะพี่จ๋าสมเด็จหลังยันหลวงปู่มหาศิลาค่ะพี่มาแรงในช่วงนี้นะคะพี่จ๋าสำหรับหลวงปู่ศิลานะคะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหลังยันอักขระลายยันนี่ค่ะ ชัดสวยนะคะพี่สมเด็จ หลวงปู่ศิลาหลังยันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ หมายเลขที่3ค่ะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาหลวงปู่ศิลาค่ะพี่ ปิดตาเนื้อเขาเรียกเนื้ออะไรนะคะ นี่เป็นพระปิดตาเนื้อผงตะเคียนนะคะพี่จ๋าหลวงปู่มหาศิลาค่ะพี่ นี่นะคะพี่ขาด้านหลังเขาเขียนว่าปลดหนี้มีอักขระลายยันมีชื่อหลวงปู่นะคะพี่จ๋าพระปิดตาหลวงปู่มหาศิลานะคะพี่แบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทหมายเลข3ค่ะ หมายเลขที่4เป็นปิดตาพิมพ์ปั้นค่ะพี่ พระปิดตาพิมพ์ปั้น300 บาทค่ะพี่จ๋า พิมพ์ปั้นเก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะปิด1องค์300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้น300 บาทค่ะหมายเลขที่5นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ศรีค่ะพี่ ขออภัยนะคะพี่ไม่ใช่หลวงปู่ศรีนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อสาครค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อสาครนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อสาครเก่าสวยนะคะพี่จ๋ายังไงแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยพี่ FC นะคะพี่จ๋าพูดผิดค่ะพี่ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสาคร300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่5ค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่ค่ะหลวงพ่อสาครค่ะ หมายเลขที่6เป็นพระเนื้อผงพิมพ์สมาธิค่ะพี่ เนื้อผงพิมพ์สมาธินะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะ พระเนื้อผงพิมพ์สมาธิค่ะพี่เก่าสวยนะคะ แบ่งปันให้พี่ FC นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันให้พี่ FC ที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่7ค่ะ7เป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะพี่ขาพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อคงค่ะพี่พ่อคงวัดบางกะพร้อมเก่าสวยนะคะ นี่ค่ะเหรียญพ่อคงค่ะพี่จ๋าพ่อคงวัดบางกะพร้อมแบ่งปันอยู่ที่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะหมายเลขที่8ค่ะ8เป็นพระเนื้อผงหลวงปู่ศิลานะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมสวยๆเลยค่ะพี่พระผงหลวงปู่ศิลานะคะพี่จ๋าเป็นพระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะคะพี่วัดโพสีสะอาดนะคะพี่จ๋าพี่ๆรับไปพร้อมใช้นะคะพี่จ๋าเรียบร้อยค่ะพี่สวยงามนะคะพี่จ๋าสำหรับองค์นี้สวยสมบูรณ์สวยงามมากเลยค่ะพระผงหลวงปู่ศิลา300 บาทหมายเลข8ค่ะหมายเลขที่9เป็นตะกรุดหนังเสือนะคะพี่ ตะกรุดเก่าหนังเสือนะคะพี่จ๋าความยาวประมาณ2นิ้วนะคะพี่จ๋าโดยประมาณนะคะพี่ เก่าสวยมาพร้อมเลี่ยมเก่าๆเป็นการเลี่ยมใช้งานนะคะพี่จ๋า ตะกรุดหนังเสือค่ะพี่แบ่งปันเลยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่300 บาทค่ะ หมายเลขที่10นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี03ค่ะ หลวงพ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปี2503เก่าๆเลยค่ะพี่ ผ่านการใช้งานนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อแดงปี2503 1องค์300 บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500 บาทค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่1องค์2องค์ส่งทุกรายการนะคะพี่จ๋าส่งฟรีทุกระบบนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่11ค่ะเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่น1ค่ะพี่300 บาทค่ะ เหรียญพ่อท่านคล้ายนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่เหรียญพ่อท่านคล้ายรุ่นหนึ่งนะคะพี่พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันแบ่งปันที่300 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะอ่ะ หมายเลขที่12เป็นเหรียญหล่อพระพรหมค่ะพี่ เหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดูนะคะพี่ เก่าสวยค่ะเหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดูนะคะแบ่งปันที่พี่ FC ที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะเก่าสวยค่ะพี่ถูกใจสนใจยังไงต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่เหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดูหมายเลข12ค่ะ13เป็นนางพญาค่ะพี่จ๋า นางพญานะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่เป็นนางพญานะคะพี่จ๋านางพญาเนื้อหาเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ FC ที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ14นะคะพี่เป็นพระรอดเนื้อดินค่ะ พระรอดเนื้อดินนะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะ แบ่งปันเลยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC ที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะอ่ะหมายเลขที่15ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญสแตมนะคะพี่นี่ค่ะเหรียญสแตมจตุคามค่ะพี่จ๋า เป็นเหรียญสแตมจตุคามพระโพธิสัตว์พังพระการนะคะพี่ เขาเขียนมาแบบนี้นะคะพี่จ๋าแม่บ้านอ่านตาม บนเหรียญนะคะพี่นี่ค่ะ เหรียญสแตมจตุคามนะคะพี่แบ่งปันที่300 บาทค่ะ2องค์500 บาทเก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่16เป็นจอบใหญ่ค่ะพี่จ๋า เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ เหรียญจอบใหญ่นะคะพี่เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน300 บาท2องค์500 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะหมายเลข16นะคะพี่จ๋าเป็นจอบใหญ่พ่อเงิน300 บาทค่ะ17นะคะพี่17เป็นพระปิรันนะคะพี่จ๋าพระปิรันพร้อมกันเลี่ยมเก่าค่ะพี่ เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าพระปิรันเลี่ยมเก่าค่ะพี่เป็นการเลี่ยมพลาสติกเก่าๆ300 บาทค่ะหมายเลขที่17นะคะพี่จ๋าพระปิรันค่ะพี่หมายเลข18เป็นสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ๆเป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะแบ่งปันเลยนะคะพี่สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยหมายเลข18 300 บาทค่ะอ่ะ19เป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋าพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะอ่ะมีการฝังตะกรุด2ดอกนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะ แบ่งปันพี่ FC ที่300 บาท2องค์500 บาทหมายเลข19นะคะพี่20เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเตียงค่ะพี่จ๋า รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเตียงนะคะพี่ มาพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่พ่อเตียงเก่าสวยค่ะ นี่นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเตียงพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันที่พี่ FC ที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ21เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วค่ะ ปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ พระปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่300 บาท2องค์500 บาทหมายเลข21ค่ะ22เป็นเนื้อตะกั่วเช่นกันนะคะพี่จ๋าองค์เล็กๆค่ะพี่ พระปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ นี่นะคะอ่ะหมายเลขที่23ค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อแดงแจกแม่ครัวค่ะพี่ พ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงค่ะ แบ่งปันพี่ FC ที่300 บาทหมายเลข23ค่ะ24เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวค่ะพี่ เหรียญหล่อเจ้าสัวพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะด้านหลังนะคะพี่นะเหรียญหล่อเก่าสวยเจ้าสัวเหรียญหล่อนะคะพี่มาในเลี่ยมแบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทค่ะพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่อ่ะนี่เป็นหมายเลขที่25นะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่นี่ค่ะเนื้อหานะคะพี่ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ นี่ค่ะด้านบนบิ่นนะคะพี่จ๋าด้านบนมีรอยบิ่นแม่บ้านได้มาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าต้องแจ้งก่อนว่าด้านบนมีร่องรอยการบิ่นค่ะพี่อ่ะหลวงปู่ทวดเนื้อบ้านนะคะพี่ขาเบอร์25นะคะพี่300บาทค่ะ26เป็นเตารีดค่ะพี่จ๋า เตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ เนื้อหาเก่าสวยค่ะ นี่นะคะพี่ด้านหลังค่ะอ่ะเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลังตัวหนังสือค่ะ แบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋า27เป็นพระกิ่งเนื้อทองผสมค่ะพี่เขาเรียกกิ่งอะไรคะพี่มีการถือดอกบัวแบบนี้นะคะพี่จ๋า3ดอกค่ะ พระกิ่งเนื้อทองผสมนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าพระกิ่งเนื้อทองผสมค่ะพี่ นี่นะคะใต้ฐานค่ะพี่ แบ่งปันอยู่ที่300บาทหมายเลข27ค่ะ28นะคะพี่จ๋าเป็น หินแกะรูปพระพุทธนะคะพี่จ๋าเป็นหินแกะนะคะพี่ หินแกะรูปพระพุทธนะคะพี่จ๋าแวววาวนะพี่นะสวยงามแวววาวศิลปะเขาสวยงามมากค่ะพี่ นี่ค่ะพี่เป็นหินแกะรูปพระพุทธนะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้นะคะพี่นะสวยงามนะคะพี่300บาทไปเลยค่ะ2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าอ่ะเก่าๆสวยๆนะคะพี่หมายเลขที่29ค่ะ29เป็นพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่เนื้อดินพิมพ์พ่อปานเก่าๆนะคะพี่จ๋า แบ่งปันที่300บาทค่ะพี่2องค์500บาทนะคะ นี่ค่ะ ด้านบนนะคะพี่จ๋าแบบ เหมือนจะอุดหรือหลุดออกหรือว่ายังไงไม่รู้นะคะพี่จ๋าแม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะพี่ลงให้พี่ๆได้รับชมแบบนี้นะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลข29ค่ะ30เป็นซุ้มกอค่ะพี่ ซุ้มกอเก่าๆเป็นเนื้อสีดำนะคะ แบ่งปันที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ นี่ค่ะอ่ะ31นะคะพี่จ๋าเป็นเขี้ยวค่ะพี่ เขี้ยวแกะรูปเสือนะคะพี่นะ มันๆนะคะพี่ขาเนื้อเหลืองๆมันๆค่ะพี่ มีรอยจานนะคะพี่ นี่ค่ะด้านบนนะคะพี่ขาเป็นเขี้ยวเป็นรูแบบนี้นะคะพี่นะอ่ะนี่นะพี่ใต้ฐานค่ะมีรอยจานค่ะ เขี้ยวแกะรูปเสือ300 บาทนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลข32เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ยับยับเยินเยินได้มาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้นะคะพี่อ่ะนี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขที่32ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขา ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่300 บาท2องค์500 บาทค่ะสั่งได้นะคะ1องค์2องค์ส่งทุกรายการค่ะ นี่ค่ะหมายเลขที่33ค่ะ33เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ เนื้อออกเหลืองๆนะคะพี่ค่ะองค์นี้ออกเหลืองๆค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่นะ แบ่งปันพี่ FC ที่300 บาทหมายเลข33ค่ะ34เป็นสมเด็จหินแกะค่ะพี่จ๋า มีร่องรอยการปิดทองเก่าๆนะคะพี่สมเด็จหินแกะปิดทองเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะแบ่งปันพี่ FC ที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะอ่ะหมายเลข35นะคะพี่เป็นสมเด็จเก่าแขนหักศอกเขาเรียกแซยิดหรือเปล่าพี่แบบนี้นะคะพี่ขาแม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะพี่อ่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการแตกลายงาเก่าๆค่ะพี่ สมเด็จหมายเลขที่35นะคะ นี่ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่300 บาทค่ะ36ค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จหลากหลายสีสันมาแบบนี้นะพี่ออกเขียวๆค่ะพี่จ๋าอ่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋า1องค์300 บาท2องค์500 บาทค่ะถูกใจสนใจนะคะพี่นะติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะนี่เป็นหมายเลขที่36ค่ะพี่ อ่ะวันนี้ก็ แม่บ้านนะคะพี่ขาฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่ขาแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสะดวกเป็นปลายทางนะคะโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆรบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดค่ะ วันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่คะกราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า